สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราช่องครัวหลังบ้านอีกเช่นเคย เรามีเมนูมานำเสนอกับเมนูน้ำตกคอหมูย่าง น้ำตกคอหมูย่างก็มีส่วนผสมหลากหลายอย่าง มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ ส่วนผสม หลักๆเลย คอหมูย่างครับนี่คอหมูย่าง ไปครับหอมครับหอม หอมนี่ซอยมาแล้วเรียบร้อยนะครับหอม ต่อไปแล้วครับ ผักชีครับ ต้นหอมผักชีครับนี่เราก็ซอยมาแล้วเรียบร้อยเหมือนกัน แล้วก็ พริกครับ พริกป่นครับก็ ชูรสครับชูรส ขาดไม่ได้เลยครับข้าวคั่วครับเนี่ยครับคั่วคั่วขาดไม่ได้เลยตัวนี้ ก็ก็มะนาวครับ ผสมมะนาว ตามด้วยน้ำปลาครับ นี่ครับ ส่วนผสมก็ มีเท่านี้ครับ ที่เห็นนี่ก็ส่วนผสมมีเท่านี้ ต่อไปก็ ต่อไปก็เอาคอหมูย่างไปย่าง มาพบกับ ขั้นตอนการ ย่างหมูแต่พอดี เราไม่มีตะแกรงเตาย่างนะครับเราใช้วิธีย่างแบบนี้ใช้ได้เหมือนกันครับใช้ได้เหมือนกัน ย่างหน้าแบบกระทะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยครับใส่น้ำมันเล็กน้อย สูตรเราไม่เหมือนใครครับและไม่มีใครเหมือนเราครับ สูตรการย่าง ใส่น้ำมันเล็กน้อยครับอย่าลืมกันหมูติดกระทะครับ ใช้ไฟอ่อนๆครับปานกลาง โอ้ย รอสักครู่ครับรอสักครู่ เริ่มได้แล้วครับ กลับด้านครับเพื่อให้อีกด้านหนึ่งสุกทั่วๆกันไป เนื้อเหลืองนะครับกลิ่นหอมตีจมูกเลยทีเดียวครับ
เอาใส่น้ำปลาอะไรนะหมักน้ำปลา
ลืมบอกไปครับ คือหมักหมู ด้วยน้ำปลากับชูรสก่อนแล้วครับ ไม่ใช่หมูสดนะครับหมักหมักด้วยครับ หมักน้ำปลากับชูรสครับ เป็นไงครับ หมูสุก ได้ที่แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปครับต้องนำมาหั่นครับ ขั้นตอน หั่นครับหั่นให้พอดีคำครับ
สุกแล้วเนาะ
หั่นให้พอดีคำครับนี่ครับ
อืม เอาไปคั่วอีกที
เป็นไงครับ เนื้อน่าทานไหมครับ คือตอนย่างไม่ต้องสุกมากนะครับ เพราะเดี๋ยวเราก็เอาไปคั่วอีก โอ้เนื้ออย่างนี้น่า ทำน้ำจิ้มครับ น้ำหน้าจิ้มแจ่ว ครับดูวิธีการหั่นนะครับต้องเอา ส้อม จับไปข้างหนึ่งเพราะหมูมันร้อน มืออาจพองได้แล้วใช้มือจับ นี่ครับ ชิ้นต่อไปครับชิ้นต่อไป
หมูนะหั่นเราต้องหั่นตามตามขวางหั่นตามยาวยาวเป็นเส้น
ต้องหั่นตามขวางครับตามขวางของหมูครับ
ถ้าเราทำแบบนี้มันเป็นเส้นยาวๆ
อ๋อเป็นสูตรครับเป็นสูตรการหั่น
นิ่ม ถ้าคนกินดิบก็กินได้เลยนะ
เนื้อน่าจิ้มแล้วครับเนี่ย น่าทำน้ำจิ้มนะครับนี่ กลิ่นหอมนะครับเตะจมูกเลย หลังจากหั่นเสร็จนะไปทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเราเอาไปคั่วอีกทีนะคั่วให้มันสุก
ไปคั่วก่อนหรือปรุงรสก่อนครับ
เอาคั่วก่อนคั่วแล้วก็มาปรุงรสทีหลัง
อ๋อหลังจากหั่นเสร็จอันนี้ก็เราก็จะเอาไปคั่วต่อครับในกระทะเพื่อให้มันสุกทั่วๆกัน อย่างที่เห็นนี่ข้างในมันจะไม่ยังไม่สุกใช่ไหมครับ
ถ้าคนกินดิบก็กินได้
เราก็จะเอาไปคั่วก่อนนี่คั่วแล้วก็จะเอาไปปรุงรส
จะทำน้ำจิ้มกินนะ
เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปเอาไปคั่วครับ ก็นำหมูที่หั่นมาเมื่อกี้ลงกระทะคั่วต่อครับ ก็อย่างที่บอกครับเพื่อให้หมูสุกทั่วๆกันครับสุกทั้งด้านนอกและด้านในครับ ใส่น้ำเล็กน้อยครับ ใส่ใส่น้ำเพื่ออะไรครับเนี่ย
ฮะ มันนั่นไงมันเราไอ้น้ำน้ำซุปในตัวไง จะได้เวลาเราทำแล้วมันจะได้มีน้ำไง
อ๋อใส่น้ำเพื่อให้หมู ชุ่มน้ำนิดนึงจะได้ไม่แห้งจนเกินไปครับ
ถ้าคั่วมันแห้งไง เหมือนว่า คนเขามีน้ำซุปใส่เราไม่มีน้ำซุปเราก็ต้มไง
ก็คั่วไปเรื่อยๆครับจนหมูสุกครับ หมูสุกแล้วเหลือน้ำขลุกขลิกเล็กน้อยครับ ไม่ถึงจนแห้งเลยครับ อย่าลืมปรับไฟอ่อนๆนะครับอย่าใช้ไฟแรง สีเริ่มเปลี่ยนครับหมูสีเริ่มเปลี่ยนแล้วจาก ข้างในเป็นสีชมพูตอนนี้ สีเริ่มสุกแล้วครับ ออกขาวๆแล้วครับ สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว หลังจากคั่ว บนกระทะเสร็จแล้วก็ตักลง กระมังครับ เพื่อปรุงรส ปรุงรสนี่ตามใจชอบเลยครับ บางคนชอบไม่เหมือนกัน ชอบเปรี้ยวบ้างชอบเผ็ดบ้าง แต่สูตรเราก็ตามนี้เลยครับตามที่เห็นเห็นกันเลยสูตรเรา ไม่มีสูตรจำกัดนะครับไม่มีสูตรจำกัด ตามความชอบ เผ็ดมากเผ็ดน้อย เดี๋ยวใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ชิมหน่อยครับชิมปรุงรสชิมรสนิดหน่อย
เปรี้ยว
นะครับตามด้วย หัวหอมครับหอมที่ซอยไว้
เหมือนเราใส่น้ำซุปนั่นแหละ
เติมน้ำนิดหน่อยครับน้ำตักจากกระทะที่เมื่อกี้ เพื่อให้มีน้ำขลุกขลิกนิดหน่อยครับเพื่อไม่ให้แห้งจนเกินไป ก็ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว ขาดไม่ได้เลยครับข้าวคั่วครับ ต้นหอมผักชีครับ
เสร็จแล้ว
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขอย้ำอีกทีครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับแล้วแต่ความชอบครับ
อ้าว ร้อย
เพราะคนเราชอบไม่เหมือนกัน
ร้อย
อันเสร็จเรียบร้อยครับ
น่ากิน
นี่ครับเสร็จเรียบร้อย เป็นไงครับ น่ารับประทานไหมครับ ตอนต่อไปก็ตัดลงจานนะครับ เราจะนำเสนอทุกขั้นตอนครับ เผื่อใครเห็นแล้วเอาไปทำตามก็ได้นะครับ
ต้องดังไฟให้มันควันนะ ใช่ อืมเรียบร้อย
เรียบร้อยครับเป็นไงครับ ก็ เสร็จแล้วครับสำหรับ ลาบคอหมูย่าง เมนูลาบน้ำตกคอหมูย่างครับในเมนูวันนี้ ผมช่องครัวหลังบ้านก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจของเราเอกช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ